สวัสดีครับพี่น้องครับมาพบกับผมบ่าวป่าไม้เหมือนเดิมครับ มื้อนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับประเด็นเรื่องการครอบครองไม้หวงห้ามที่ยังบ่มีการแปรรูป หรือที่พี่น้องเฮาเรียกว่าไม้ท่อนนะครับผม ว่ากฎหมายเขาให้เฮาครอบครองได้มากได้น้อยแค่ใดถึงบ่ต้องขออนุญาตนะครับ สำหรับลักษณะใดเป็นไม้ท่อนนะครับผมเคยพูดไปในคลิปก่อนๆนั่นแล้วนะครับ หากพี่น้องท่านใดติดตามช่องของผมนะครับหรือเคยเข้าไป ชมคลิปนะครับก็จะได้รู้ว่าลักษณะใดที่เขาเรียกไม้ท่อนนะครับลักษณะใดที่เขาเรียกไม้แปรรูปนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ ผมก็จะมาพูดเฉพาะประเด็นเรื่องการครอบครองไม้ท่อนนะครับว่ามีหน่อยมีหลายแค่ใดถึงจะบ่ต้องไปขออนุญาตถึงจะบ่ผิดกฎหมายนะครับ สำหรับกฎหมายป่าไม้นี่นะครับได้เขียนนะครับเอาไว้นะครับว่า ผู้ใดครอบครองไม้หวงห้าม ที่ยังไม่ได้แปรรูป นะครับโดยไม่มีรูปรอยดวงตา ค่าภาคหลวงหรือรอยดวงตารัฐบาลขายเนี่ยนะครับ โดยไม่ได้รับอนุญาตเนี่ย มีความผิดนะครับ เว้นเสียแต่ว่าพี่น้องจะพิสูจน์ได้ว่าไม้ที่พ่อแม่พี่น้องครอบครองนั้นได้มาถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ซึ่งเมื่อดูตาม บทบัญญัติของกฎหมายนะครับ บ่มีตรงไหนเขียนเอาไว้เลยนะครับว่า จะต้องครอบครอง บ่เกินเท่านั้นเท่านี้ท่อน จึงจะบ่เป็นความผิดจะต้องครอบครองจำนวนปริมาตรบ่เกินเท่านั้นเท่านี้ลูกบาศก์เมตรถึงจะบ่มีความผิดนะครับ แล้วขนาดไม้ท่อนก็บ่ได้กำหนดเอาไว้นะครับว่า จะต้องมีความโตขนาดใดกี่เส้น ความยาวกี่เส้นกี่เมตรกฎหมายบ่ได้เขียนเอาไว้นะครับแต่ว่าจากประสบการณ์การทำงานของผมเนี่ยเจ้าหน้าที่นะครับเขาก็จะดูว่า ไม้หวงห้ามที่พ่อแม่พี่น้องครอบครองหรือกระทำผิดนะครับ มันมีขนาดโต พอสมควรบ่ มันสามารถนำไปเป็นสินค้าได้บ่มันมีแก่นบ่นะครับเขาจึงจะตรวจยึด มาประกอบเป็นของกลางในคดีนะครับบ่แม่นว่าขนาดเศษไม้ปลายไม้ท่อแขนท่อขาเล็กๆน้อยๆนะครับเขาจะยึดมานะครับเขาก็จะดูเป็นกรณีกรณีไป แต่ว่ามันก็จะมีไม้บางชนิดนะครับอย่างเช่นไม้พะยูงเนี่ย เนื่องจากมันมีราคานะครับขนาดท่อนท่อแขนท่อขาเฮานี่นะครับเขาก็ ซื้อขายกันได้เจ้าหน้าที่เขาก็จะตรวจยึดมาได้คือกันนะครับผม แล้วในบัญญัติของกฎหมายเขาบอกว่าเว้นแต่จะพิสูจน์ได้ว่า ได้มาโดยชอบด้วยกฎหมาย นะครับ ถึงจะบ่เป็นความผิดนะครับ ฉะนั้นนะครับ ถ้าดูตามประโยคนี้แล้วนะครับ ไม้ท่อนที่พ่อแม่พี่น้องตัดมาจากไม้ ในที่ดินโฉนดนส.3หรือที่ดินที่มีเอกสารตามประมวลกฎหมายที่ดิน เขาบ่ถือว่าเป็นไม้หวงห้ามนะครับพ่อแม่พี่น้องจะมีอยู่กี่ท่อนก็บ่มีความผิดนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ <coughs> สมมุติว่าตัวผมเนี่ย มีไม้ดู่ต้นหนึ่งอยู่ในที่ดินโฉนด หรือนส.3ผมนี่นะครับ ผมไปตัดท่อนลงเป็นท่อนนี่ผม กี่ท่อน ผมก็บ่มีความผิดเจ้าหน้าที่ก็บ่สามารถที่จะดำเนินคดีกับผมได้นะครับเพราะมันบ่ถือว่าเป็นไม้หวงห้ามนะครับ กลับกัน ถ้าไม้ดู่ต้น หนึ่งนะครับเกิดอยู่ในที่ดินหวงห้ามของรัฐเช่นที่สาธารณประโยชน์ที่ป่าสงวน ที่อุทยานที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าผมไปลักตัดนะครับ ตัดลงมาแค่ท่อนเดียวนะครับผมมีความผิดแล้วครับ ฐานครอบครองไม้หวงห้ามที่ยังบ่แปรรูปไว้ในครอบครองโดยบ่ได้รับอนุญาตนั่นนะครับ สรุปง่ายๆนะครับพี่น้อง <coughs> การครอบครองไม้หวงห้ามที่มีลักษณะเป็นไม้ท่อนเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดอยู่ในที่ดินหวงห้ามของรัฐเช่นที่นสรที่ป่าสงวนนะครับ ที่อุทยานที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า บ่ว่าสิมีไว้ในครอบครองกี่ท่อนก็ตามมีความผิดนะครับแต่หากไม้ นะครับ ท่อนที่เกิดจากไม้ที่มันเกิดอยู่ในที่ดิน กรรมสิทธิ์ตามประมวลกฎหมายที่ดินเช่นพวกโฉนดนส.3พี่น้องจะครอบครองกี่ท่อนก็บ่มีความผิดนะครับ นี่แหละครับมื้อนี้ก็เอาความรู้เรื่อง การครอบครองไม้หวงห้ามที่เป็นไม้ท่อนมาเล่าสู่กันฟังนะครับ พี่น้องท่านใดเข้ามาชมคลิปนะครับถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์ ก็ฝากกดติดตามกดแชร์นะครับผมก็จะนำเนื้อหาสาระดีๆนะครับเกี่ยวกับกฎหมายป่าไม้นี่แหละนะครับจากประสบการณ์การทำงาน มาบอกเล่าให้กันฟังนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็คงมีเพียงแค่นี้สวัสดีครับ